ทุ่งยะใบเซ โอละเฮ โอละชาสายหยุดดอกพุทรา นานๆนะจ๊ะจะได้มาเจอ
ยะใบเตโอละเอโอละชา
ทุ่งยะใบเซโอละเฮโอละชา
สายอยู่ดอกพุทราสายอยู่ดอกพุทรานานๆนะจ๊ะจะได้มาเจอ
ว่าพวกสาวๆหนุ่มๆที่กำลังกลุ่มเรื่องรักจงพิจารณาดูให้หนักเรื่องความรักของเธอเรารักกันชอบกันและเราต้องมันไปมาต้องมันพูดมันจาหาเวลาเจอต้องมันไปมันมาพูดจากันให้เข้าใจ เราชอบยังไงไม่ชอบยังไงต้องให้เข้าใจกันเสมอไม่ต้องไปงอนให้เขางอไม่ต้องพนอให้มากนักถ้างอกันมากแล้วที่มักเป็นความรักที่ฟุ้งเฟ้อถ้าฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจะเหน็ดเหนื่อยนายแรงควรจำจีชี้แจงให้จะแจ้งอย่าเพ้อเจ้อต้องจับให้มันคันให้ตายทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงว่ารักจริงๆชอบจริงๆฉันจะไม่ทิ้งทอดเธอ
ยะใบเต
โอละเอโอละชา
ยะใบเตโอละเอโอละชา
สายอยู่ดอกพุทราสาย
สายอยู่ดอกพุทรานานๆนะจ๊ะจะได้มาเจอ
ควรอ่านนิสัยใจคอกันจะให้พอรู้ผล จะได้ไม่ต้องกังวลว่าใครจะเป็นคนขี้เธอการร่วมหอลงโรงมันเชื่อมโยงกันอยู่ต่างคนต่างดูจะได้ไม่เป็นคู่พลั้งเผลอโบราณว่าปลูกเรือนผิดนี่เราต้องคิดจนเรือนทลายเราขืนทำตัวมักง่ายเดี๋ยวจะได้ขายกันเกลอโบราณก็เปรียบเทียบไว้เราจงเข้าใจรู้จักพูดถึงเรื่องความรักนี่มันไม่ใช่ชักกระเยอดึงกันไปดึงกันมาพอเฮฮาสนุกมีรักย่อมมีทุกข์ไม่ใช่จะสุขอยู่เสมอมันไม่ใช่ของง่ายง่ายไม่ใช่จะสบายไปเสียทั้งหมดเราต้องพากันไปจดทะเบียนสมรสกันที่อำเภอ
ยะใบเตโอละเอโอละชา
ยะไปเซโอละเอโอละชาสายโยดอกพุทราสายโยดอกพุทรา
นานนะจ๊ะจะได้มาเจอ
นี่นะพ่อนายแม่นางขอเตือนอีกอย่างจะได้ไหม มีความรักความใคร่เราอย่าให้ประเจิดประเจ้อเรื่องความใคร่ความรักนี่มันน้ำหนักเท่าๆกันเราอย่าไปคิดสั้นๆอย่าปล่อยให้มันโอเวอร์พ่อหนูแม่หนูค่อยดูค่อยคิดเราต้องปกต้องปิดนี่มันเป็นสิทธิ์ของเธอเราเป็นคนไทยนะเราไม่ใช่ฝรั่งต้องปิดต้องบังระวังไว้เสมอข้างๆถนนนะผู้คนมากมายทั้งหญิงทั้งชายนะช่างไม่อายเขาบ้างเหลอจะยำหรือจะพล ต้องพาไปให้พ้นจะพูดหรือจะปนต้องให้คนเขาเผลอฉันเคยเห็นมาหลายหน มีบางคนก็แรงร้ายวิ่งกันชุลมุนวุ่นวายเหมือนเด็กร้องขายเรียงเบอร์
ตุงยะไปเซโอละเอโอละชา ตุงยะไปเซโอละเอโอละชาชาหยุดดอกพุทรา ชาหยุดดอกพุทรานานานะจ้าจะได้มาเจอ